สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ ครั้งนี้นี่ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวที่เชื่อว่าใกล้ตัวกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมากที่สุดเลยนะครับ อันดับแรกต้องขอขอบพระคุณมากสำหรับผู้ที่ Subscribe มานะครับ และก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานของเรานะครับ บันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ ถ้าจะ Subscribe หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเอาละวันนี้ผมจะนำเรื่องราวของคำถามที่ว่าทำไมครับ คนไทยจำนวนมากนะจึงชอบดูหนังละคร เรื่องนี้มันมีคำอธิบายไหมครับ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมละครไทยเขาจึงบอกว่าโอ้โห ก็มีแต่เรื่องราวที่แบบว่า <laughs> ตบจูบหรืออะไรพวกนี้นะ แบบว่าเดี๋ยวก็มีนางเอก เดี๋ยวก็มีคนที่จะมาแย่งพระเอกอะไรไปเงี้ยก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้ แต่มันมีเหตุและผลนะครับ ฝรั่งเขายังมี soap opera นะครับ หมายถึงว่าเป็นละครสำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน เมื่อยามที่ทุกคนในบ้านนะไปทำงานกันนะฮะพ่อบ้านลูกบ้านไปเรียนอะไรเงี้ยนะ ดังนั้นแม่บ้านก็จะเปิดละครทางวิทยุเนี่ยฟัง แล้วก็จะเป็น soap opera ก็จะมีการโฆษณาพวกของเครื่องของข้าวของเครื่องใช้อะเช่นสบู่ไง soap สบู่เนี่ยสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันอะไรจิปาถะนะที่เป็นอุปกรณ์ภายในบ้านนะก็เลยเรียกว่าเป็น soap opera นะครับของไทยก็คล้ายๆอย่างนั้นนะเราก็เคยมีละครวิทยุซึ่งติดกันงอมแงมนะแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปแล้วนะครับเราก็มีหนังด้วยแล้วก็ละครแต่หนังเนี่ยมันก็เข้าเข้าถึงยากหน่อยเพราะว่ามันต้องไปดูในในโรงใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มี Netflix อย่างนี้ก็โอเคนะใครเป็นสมาชิกนะครับแต่ละครเนี่ยทางฟรีทีวีเนี่ยดูกันได้ตลอดแล้วก็ติดกันงอมแงมเลยมีเหตุผลอะไรครับหลายๆคนก็บอกว่าแหมซีรีส์เกาหลีเนี่ยโหยิ่งชอบเลยนะฮะของไทยก็ดูเกาหลีก็ดูจีนก็ดูเห็นไหมฮะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นซีรีส์เนี่ยคนไทยก็จะติดจะชอบมากปฏิเสธหรือเปล่าครับอันนี้เขาบอกว่ามีการไปถามเพื่อนหลายๆคนที่ทำงานนะก็ชอบดูเหมือนๆกันเลยบางคนก็บอกว่าต้องอดตลับขับตานอนที่จะรอดูหรือดูจนจบนะละครที่ตัวเองแบบกำลังแบบติดตามอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาไปเจอเพื่อนที่ทำงานแล้วไม่มีข้อมูลใหม่ว่าเมื่อคืนดูหรือเปล่าโอ้โหพระเอกกับนางเอกงอนกันน่ารักมากเลยนะมีกอดกันด้วยนะดูไปจิกหมอนไปยิ้มตามไปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ อ่ะ ก็ลองมาดูซิว่านะเหตุผลของหลายหลายคนเป็นยังไงนะบางคนบอกว่ามีการไปเก็บข้อมูลนะสอบถามแล้วก็มีคน ส่งคำตอบความรู้สึกมาว่า คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบเนื้อหาที่มันไม่ค่อยเห็นในชีวิตจริงนะรู้สึกว่าส่วนใหญ่นะมันจะไม่ใช่ชีวิตจริงอ่ะมันเกิดขึ้นน้อยมากเลย ในชีวิตจริงแต่เราอยากจะได้แบบนั้นอยากเป็นแบบนั้นนะคนเราถึงชอบดูหนังหรือละครเพราะว่ามันเป็นในสิ่งที่ในชีวิตจริงมันเป็นไม่ได้ จริงไหมนะมันถูกเขียนขึ้นมานะมันถูกกำกับมันถูกทำให้ลีดชี้นำแนวทางว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ นะก็ต้องบอกว่า หลายคนนี่บอกว่า พอดูแล้วเนี่ยมันทำให้อารมณ์ดีมีความสุขนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันได้พักผ่อนผ่อนคลาย นะละครเนี่ยโอ้โหยิ่งบอกว่า คือบะฉากบางฉากเนี่ยถ้าเป็นฉากเอ่อเข้าพระเข้านางเขาเรียกอย่างนั้นใช่ไหมฮะ อันเนี้ยจะบอกว่าโหมันดูไปแล้วมัน มันยิ้มมันล่องลอยจริงๆเลยอยากฝันน่ะอยากจะได้คู่แบบในละครน่ะอยากจะได้พระเอกอย่างนั้นถ้าผู้หญิงอะนะก็บอกว่าอยากจะได้พระเอกอย่างส่วนผู้ชายก็อยากจะได้เนี่ยแฟนเนี่ยเหมือนกับนางเอกอย่างเงี้ยมันน่ารักดี นะหรือแม้ตอนเจอบทเศร้านะเขาบอกว่า โอ้โห ทำไมนะตัวร้ายนางร้ายเนี่ยถึงมาข่มเหงรังแก นางเอกได้อย่างนี้ นะเจ็บใจมากเลยแล้วทำไมนางเอกถึงไม่สู้ไม่สู้คนเลยอะไรเงี้ยนะฝั่งร้ายบอกโอ้แล้วพระเอกเนี่ยทำไม หืมไม่มาช่วยเลยบื้อจริงๆอะไรเงี้ยพานโกรธไปอีกนะฮะโกรธพระเอกไม่มาช่วยนางเอกโกรธตัวอิจฉาใช่ไหมฮะก็จะมีตัวอิจฉาตัวร้ายนะฮะ ที่คอยแบบว่า ริษยานางเอกอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่ามันก็เป็นไปตามอารมณ์ที่เราดูเนี่ยเขาบอกว่าแหมมันดูแล้วมันก็ได้อารมณ์ที่เรียกว่าปลดปล่อย อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ อีกบางคนนะฮะบางคนก็บอกว่าเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ รู้ว่าเป็นการแสดงนะโมโมเวอร์เวอร์อะไรอะไรอย่างนั้นก็บอกนะจะบอกว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ เออคือถ้าอยากจะไปดูความจริงเนี่ยหลายคนบอกว่าเขาก็ไปดูข่าวเอาสินะคนทะเลาะกันวิวาทกันชกต่อยกันนะนั่นมันเรื่องจริงมันเกิดในชีวิตจริงนะ แต่ว่าถ้าในหนังหรือละครเนี่ยจะชกจะต่อยจะทะเลาะวิวาทกัน ยิงฟันแทงอะไรกันมันก็ปลอมๆน่ะ คือมันทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงอ่าถ้าอยากดูของจริงซีเรียสเป็นโหเวอร์เชิงวิชาการนู่นนะเข้าไปดูเวทีเสวนาสัมมนาวิชาการไปเลยไปเข้าห้องเรียนเลยนะ ดังนั้นนะฮะเขาก็เลยมาละครครับการแสดงต่างๆยิ่งบอกว่าถ้าเรื่องไหนมีตลกด้วยเนี่ยนะมีแต่ตัวตลกเข้ามาสอดแทรกด้วยเนี่ยจะชอบมากเลย แล้วเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าดีด้วยนะ พัฒนามาไกลแล้วดูออนไลน์ก็ได้ ก็ชอบเลยนะ เพราะว่าดูเดี๋ยวนี้ดูออนไลน์นี่ดูมหรสพ มหรสพในความบันเทิงนะของคนยุคก่อนนะนะ ยุคคุณพ่อคุณแม่ของเราปู่ย่าตายายของเราก็จะเรียกมหรสพใช่ไหมความบันเทิงที่ต้องไปดูตามงานวัด นะ ไปดูในโรงละครแห่งชาติพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยหลายๆที่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดูออนไลน์ได้เขาบอกว่าโอ้โหมันก็สบายเลยนะ อ่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดี แต่ว่ามันมีแนวคิด ที่มาอธิบายในเชิง วิทยาศาสตร์นิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับซีเรียส เป็นแนวคิดของ เขาบอกว่า tragedy เหมือนเป็นละครโศกนาฏกรรม แนวคิดของละครโศกนาฏกรรมหรือ tragedy เนี่ย ก็มักจะเสนอเรื่องราวที่จริงจัง เป็นการบิวอารมณ์สมัยนี้นะ แบบบิวอารมณ์สร้างให้อารมณ์ของคนดูเนี่ยรู้สึกตามไปด้วย ตามไปกับเนื้อหาของละครเรื่องนั้นที่ถูกเขียนบทมาแล้วถูกผู้กำกับกำกับมาว่าเนี่ยมันเป็นการกระทำของมนุษย์ในสังคมนะ ต่อสู้เพื่อจะ เรียกว่าเอาตัวให้รอดพ้นผ่านอุปสรรคปัญหาในชีวิตไปให้ได้นะ อาจจะเน้นความทุกข์ระทม นะความวิตกกังวล ความเครียดของมนุษย์นะถ้าเป็นโศกนาฏกรรมนะ กว่าจะ เรียกว่าหลุดพ้นจากปัญหาเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน อยากคือละครเนี่ยอยากจะสะท้อน นะเรื่องราวของมนุษย์จริงๆว่าในสังคมจริงๆเนี่ยมนุษย์เราบางทีก็ไม่ได้พบไปกับความสุขทุกอย่าง ก็จะต้องเจอคนไม่ดีนิสัยไม่ดีมาหลอกลวง หรือสารพัดวิธีนะครับ ที่จะทำให้เกิดเรื่องราวที่แบบเป็นความทุกข์เป็นปัญหาเป็นอุปสรรค และเรื่องนี้ ในแนวคิดละครโศกนาฏโศกนาฏกรรมหรือ tragedy เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการ เรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ นะ มีส่วนประกอบต่างๆที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครด้วยกันเอง มีตัวขัดแย้ง มีการปูพื้น set up ละครต่างๆมาก่อนเสร็จแล้วก็สร้างให้เหตุการณ์เนี่ยต้องมีการเผชิญหน้ากันเผชิญกับปัญหา หลังจากนั้นนะฮะในช่วงต่อไปองค์ต่อไปจึงเป็นการ หาทางออกจนได้ มันจะมี เหตุการณ์หรือมันจะมีคนที่เข้ามาช่วยทำให้เรื่องราวดีขึ้นได้ เรียกว่าเป็นวงจร นะ วัฏจักร ของมนุษย์จริงๆในสังคมเราลองลองคิดดูนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้น นะมันก็เหมือนเขียนบทขึ้นมา สามสี่ แผ่น สามสี่ หน้านะหน้าแรกก็อย่างที่บอกนะเขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับ มีการศึกษาแค่ไหนอย่างไรชอบอะไรนิสัยอย่างไรเสร็จแล้วก็เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นวัยทำงานนะนะทำงานแล้วเจอดีเจ้านายดีเพื่อนร่วมงานดีอะไรก็เจอคนรักที่ดีแต่งงานมีครอบครัวกันเอาไปเจออุปสรรคปัญหา นะความไม่เข้าใจกันงอนกันแยกทางเลิกกันเสร็จแล้วโอ้สุดท้ายแล้วกลับมาคืนดีกันครองรักครองเรือนกัน happy ending อย่างนั้นเนี่ย มันก็จะมีอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เหมือนเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องราวที่ เป็นการชี้แนวทางนะชี้แนวทางแล้วก็ตั้งความหวังให้กับคนดูด้วย ซึ่งคนที่จะตั้งความหวังนี้ก็มีทั้งผู้ผลิตนะมีทั้งตัวบทเนาะ แล้วก็มีทั้งผู้กำกับด้วยและเราก็คือผู้รับสารเนี่ยแหละคนดูคนฟังเนี่ยแหละ จะเป็นคนที่ เอ่อทำให้ละครเรื่องนั้นมันมีคุณค่ามากขึ้นมานะครับก็ได้รับความนิยมกันมากมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันยังมีความรู้สึก นะฮะแล้วก็แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเรื่องราวของละครเนี่ยนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับจินตนาการ นะเพราะสมองของคนเราเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขามองว่าทั้งประสบการณ์และจินตนาการเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยมีต้องการด้วยนะตามสัญชาตญาณเลยนะครับ คือมีทั้งประสบการณ์และจินตนาการที่จะนำหนุนสนับสนุนการใช้ชีวิตของตัวเองดังนั้น การที่มาดูละครเนี่ยก็เป็นการสร้างเสริมจินตนาการด้วยนะแล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่ว่าเอ้ยมันตรงกับ ละครที่ดูหนังที่ดูหรือเปล่าหลังจากนั้นก็ใช้จินตนาการนะคิดไปนะฮะ ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คาดเดาอ่ะมันก็เป็นความสนุกว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบอย่างที่เขานึกเขาคิดหรือเปล่านะฮะ ซึ่งละครไทยเราบางทีก็มีมีเขาเรียกว่าหักมุมนะการหักมุมของการเขียนบทจากผู้เขียนบทนะหรือว่าผู้กำกับเนี่ยก็ทำให้มีรสชาติของการดูหนังหรือละครมากขึ้นวิธีการเล่าเรื่องด้วยก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้น่าตื่นเต้นน่าติดตาม อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มันก็จะมีแนวคิดเรื่องนี้เข้ามาด้วยนะครับคือพูดถึงสัญชาตญาณของมนุษย์เรื่องของประสบการณ์จินตนาการก็เป็นเรื่องดีนะเอาละครับพูดถึงอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเลยที่ทำให้มนุษย์เรา โดยเฉพาะคนไทยนะติดหนังติดละครกันมากมันเป็นเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นนะของมนุษย์เองคือบอกว่าเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งนะ ทั้งมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเลยนะก็มีผลให้อะไรครับเกิดพฤติกรรม นะที่อยากจะสำรวจเรียนรู้ไปดูไปฟังไปสืบไปค้นอย่างนี้นะฮะ ให้ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยแหละ มันก็ทำให้ เรียกว่าอารมณ์ที่ได้รับรู้มาเนี่ยนะครับมันก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละคนที่มีประสบการณ์และจินตนาการที่แตกต่างกันมันโยงมาก่อนสักครู่นี้นะแล้วมันก็จะผลักดันครับให้คนคนนั้นเนี่ย ไปทำอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางทัศนคตินะ แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ไปถึงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ถือว่าอันนี้ก็เป็นแรงจูงใจ คือถ้าจะเอาวิทยาศาสตร์มาจับมันก็ได้อยู่เหมือนกันว่ามนุษย์ นะมี mental health นะสุขภาพจิตเนี่ยถ้าดีซะแล้วเนี่ยก็รู้จักที่จะปรับจิตใจ นะให้เป็นไปในทางดีให้ทางสบายใจหาทางออกให้กับจิตใจเนาะ นะเพราะฉะนั้นนะครับ ต้นเหตุของความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นมามากมาย เพราะมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะ ถ้าขาดไปนี่นะครับ โอ้โห ใครที่ขาดความอยากรู้อยากเห็นนะฮะ มันก็จะเป็นสิ่งที่แบบ เรียกว่า ชีวิตมันไร้รสชาติขาดความหวังนะฮะ มันมันนิ่งอ่ะ มันเฉย มัน มันไม่มีรสมีชาตินะ ดังนั้นนะครับ การดูละครเป็นการส่งเสริมจินตนาการด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการพักผ่อนด้วย ก็หวังว่า นะฮะ ชาวไทยทุกคนนะ แล้วก็หลายคนที่ดูตอนนี้ของเราอยู่ของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel อยู่นะครับ คงจะได้ดูหนังหรือละครแบบมีความสุขมากขึ้น ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ เอาละครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะให้กำลังใจพวกเรากด Subscribe จะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ เราพบกันตอนหน้าเรื่องหน้ากับเรื่องราวดีๆ ที่จะมาช่วยจรรโลงจิตใจ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ